แม่ทีมมีไว้เคารพเทิดทูนบูชาสอนเทคนิคการทำงานให้เราไม่ใช่มีไว้ส่งของมาส่งของหน่อย เดี๋ยวนี้พอเป็น silver เป็น gold แล้วมาช้านะไม่ค่อยมาเลยนะมีเหน็บอีกนะมีเหน็บแม่ทีมอีกนะ ห้ามนะห้ามนะขอบิณฑบาตเนาะอย่าไปทำเดี๋ยวเวรกรรมจะตามสนอง นี่ไม่มีใครสั่งไม้พูดเลยนะ <laughs> พูดเองนะครับอ่าเราเป็นเจ้าของกิจการนะเพราะฉะนั้นคนจะเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จก็คือมุ่งมั่นทุ่มเทอะไรทำเองได้เราต้องทำ ไม่ใช่ไปรอใคร เพราะ คนของเราจะเลียนแบบใครครับ เลียนแบบเราถูกไหม เขาเห็นเราอ่ะยืนหยัดด้วยตัวเองได้เขาเห็นเราทำงานด้วยความสง่างามเขาเห็นเราอธิบายแผนการตลาดเป็นเขาเห็นเราแนะนำสินค้าเป็นเขาเห็นเราให้แรงบันดาลใจกับลูกทีมได้เขาภูมิใจเขาก็อยากเป็นเหมือนคนเหมือนเราจริงไหม เพราะฉะนั้นเราคือ pattern หรือต้นแบบที่ดีถ้าอยากให้ทีมดีที่ท่านทำสำเร็จและสบายถ้าใครทำแล้วยิ่งเหนื่อยแสดงว่าทำกิฟฟารีนผิด ถ้าทำถูกวิธีต้องยิ่งทำยิ่งสบาย ผมยิ่งทำลูกทีมเป็นพาราไดซ์ก็ไม่เคยโทรเรียกอีกเลย ไม่ใช่เลิกไปเลยนะ ทำเป็นแล้ว ทำไปแล้วก็บอกคุณสักการะไม่ต้องมาแล้ว พี่สักการะไม่ต้องมาแล้วดังนี้หนูจัดการเอง นะมาพอแค่มานั่งนั่งให้ลูกทีมเห็นมายืนยืนให้ลูกทีมดูก็พอเป็นพอให้สบายใจตรงนี้เดี๋ยวจัดการเองพูดแผงเองสาธิตสินค้าเองบรรยายเองอย่างนี้ดีไหม เนี่ยครับผลของการที่เราต้องยอมยอมฝึกฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกคุยแล้วคุยอีกต้องยอม นะมาดูครับเราเป็นเจ้าของแล้วเป้าหมายของเราคือสร้างเครือข่ายครับ สร้างเครือข่ายอย่าผิดไปจากนี้ ถูกไหม ชัดเจนครับงานเราคือสร้างเครือข่ายชวนคน สร้างเครือข่ายให้คนในเครือข่ายรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของเหมือนเรา ให้เขารักให้เขาหวงแหนองค์กรเขา รักองค์กรเขาเสมือนเป็นครอบครัวทำอย่างเงี้ยงานของเราคือสร้าง Gold Star สร้างพาราไดซ์ ชวนคนมาแล้ว ดูครับใครจะมาเป็น Bronze เป็น Silver และใครจะมาเป็น Gold Star กันเราขอให้มันอยู่ในจิตใจเราตลอดเวลาว่าเราใจใครเป็น Gold เราใจใครเป็น Gold Star เราเป็น Gold Star แล้วเราใจใครเป็น Gold Star เราจะเอาใครเป็น Gold Star เดือนนี้เดือนหน้าใครจะขึ้น Gold Star เดือนต่อไปใครจะขึ้น Gold Star ถ้าไม่มีไปหาคนมาเพิ่ม เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าหาที่ไหนแต่เราต้องรู้กันว่างานของเราคืออะไรใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ใช่ผิดไปจากนี้เราก็จะเดินวน วนไม่เห็นมีใครเลยไม่เคยเพราะถ้าคุณไม่ตั้งใจจะเอาใครมาเป็น Gold Star เราจะไม่ทุ่มเทแรงใจไปเชียร์เขามาเป็น Gold Star จริงไหม ถ้าเรารู้อยู่ในใจตลอดเวลาเราจะคนขึ้น Gold Star เราจะทุ่มเทแรงกายแรงใจอธิบายเชียร์ชมช่วย ทุกทางเลยให้เขาเป็น Gold Star กับเราจริงไหม ถ้ามี Gold Star มี Gold Star สิบคนยี่สิบคนยังไงยังไงเราก็ต้องเป็น Paradise เราต้องมาเป็น Gold Star แบบเนี้ยคุณไม่ต้องกลัวไม่มีรายได้ รายได้เกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวมาเคลียร์กันต่อนะครับงานของเราอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือพัฒนาทีมงานครับอยู่ในใจตลอดเวลานะครับ อย่าหลุดไปกว่านี้ งานเราคือพัฒนาทีมงาน พัฒนาทีมงาน คนที่ยังมากับเราคนที่ยังทำงานกับเราคนที่ยังอยู่กับเราตอนนี้ไม่ว่ายังมีใครเหลืออยู่กี่คนก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราไว้ร้อยใจเขาไว้ให้ได้แล้วพัฒนาเขา หลักการพัฒนาง่ายๆครับข้อแรก ชม ชมคนเป็นไหมครับ ลูกทีมลูกทีมใหม่ทำยอดมา สามพัน เขาบอกพี่หนูทำยอด สามพัน เราทำหน้าเฉยๆของกูตั้ง เจ็ดพัน เขาทำยอดคนใหม่ทำยอด สามพัน สำหรับเขายากไหม ยากเหนื่อยไหม เราบอกเยี่ยมโห สามพัน สุดยอด แค่นี้ครับทำไม่ได้ครับชมมาเรื่องจริงไหม เราผ่านมานานนะบางทีเราลืมชมลูกทีมทำยอด สามพัน ไม่ชมเขาเป็น silver ได้สุดยอดไหม เขาบอกโหเขาตั้งแต่เกิดมาในชีวิตทำไร่ทำสวนมาตลอดเวลาเลยมีคนมาชวนครั้งหนึ่งแล้วบอกเดือนนี้ทำ silver ได้เดินเข้ามาหาแม่ทีมยายทีมบอกเดือนนี้ผมเป็น silver แล้วครับอืม แค่นี้เหรอเขาก็หวังแค่นี้เหรอเขาก็อยากจะได้คำชมใช่ไหม คุณรู้ไหมครับ ระดับแรกเยี่ยมสุดยอดเก่งมาก แล้วจริงๆนะครับเพราะผมเองยังจำภาพตัวเองได้เดือนแรกทำทั้งเดือนทำแทบตายชวนทุกคนที่เป็นคนเดือนแรกสามสิบวันชวนสามสิบคนสมัครสามคนอีกยี่สิบเจ็ดคนบอกบ้า เป็นแค่ Bronze Star ไปให้แม่ทีมดูแม่ทีมบอกเยี่ยม ผมมันเยี่ยมตรงไหนวะ เอาเยี่ยมก็เยี่ยมวะ ไหนขอดูหน่อยมึงได้เท่าไหร่วะแม่ทีมบอกได้สามหมื่นเอาทำไมเราได้สามพันหนึ่งอะ ทำไมมันห่างกันเยอะจังแม่ทีมบอกเนี่ยทำไปอีกหกเดือนจะมีสิทธิ์ได้แบบนี้โอเคเราก็บอกแม่ทีมอย่างนั้นบอกมาให้หมด อีกห้าเดือนที่เหลือต้องทำอะไรบ้างสอนมา ผมพูดอย่างนี้นะครับผมพูดกับแม่ทีมว่าสอนมาเลยอีกห้าเดือนที่เหลือต้องทำอะไรเป็นบ้างและต้องทำขนาดไหนบอกมาแล้วถ้าหกเดือนข้างหน้าไม่ได้มึงเจอกู อันนี้คือแม่ทีมกับเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน สรุปว่าแม่ทีมบอกละเอียดยิบทุกอย่างเลย มันต้องถามตัวเราว่าเราพร้อมจะบอกลูกทีมเราละเอียดยิบทุกอย่างได้ไหมเกิดมีลูกทีมคนหนึ่งถามว่าทำยังไงหนูอยากได้พี่อยากได้เดือนละสามหมื่นบอกพี่หน่อยสิเราบอกได้ไหมนอกจากพาเข้าประชุม บอกได้ไหมถามตัวเองครับ ถ้าคำตอบบอกว่าไม่ รีบพัฒนาเลยครับ แสดงว่าเรายังไม่สมบูรณ์ถูกไหม มูลค่าของตัวเรายังไม่ถึง ที่นี่จ่ายเงินตามมูลค่าความสามารถภายในตัวเรา ต่อถ้าคำตอบเขาเมื่อกี้บอกเออแล้วทำยังไงอะนอกจากพาเข้าประชุมแล้วทำยังไง ตอบให้ได้ครับตอบตอนนี้ไม่ได้กลับไปเขียนก็ได้ ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอันนี้แล้วทำนี้แล้วทำนี้แล้วทำนี้ถ้าท่านเขียนได้แสดงว่าท่านก็เองก็ทำได้ เรื่องจริงเดี๋ยวเราก็ไปเคลียร์กันอ่าดูกันต่อ นี่ครับสมการข้อสองนี่ ทำ Giffarine อยากจะประสบความสำเร็จข้อสองต้อง ใจถึง ใจถึงไหมครับ ทุกวันนี้ใจถึงไหม ใจถึงแน่นะอ่าเขาบอกว่าคนรวยคนจนเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยมีอย่างเดียวครับ คนรวยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ อยากจะมีรายได้เดือนละหลายหลายหมื่นหลายหลายแสนยังไม่กล้าชวนคนเลย เดินวนไปวนมาหน้าบ้านมันนะเดินเข้าดีไหมวะเนี่ยเข้าดีไหมวะเนี่ยนะครับไปถึงเพียงขอมันปิดไฟนอนทิ้งทวะ กล้าไหมกล้าชวนคนไหม กล้า ตัดสินใจครับ อยากจะประสบความสำเร็จไม่มีอะไรมากเลยนะครับคิดอย่างเดียวครับว่า เทคนิคง่ายๆนะครับใครไม่ค่อยกล้าชวนคนนะครับง่ายๆครับใช้เทคนิคนี้ ไปแล้วเราตั้งใจอย่างเดียวว่าเราจะไปทำให้ดีที่สุด ฟังผมให้ดีนะ เราตั้งใจจะไปพูดไปอธิบายไปคุยทำให้ดีที่สุด ผลห้าสิบ ห้าสิบสมัครก็ได้ไม่สมัครก็ได้ไม่เป็นไรแต่เราจะทำร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหม เราตั้งใจเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครไม่สมัครเป็นหน้าที่เขาใช่ไหม ซื้อไม่ซื้อเป็นหน้าที่เขาใช่ไหมหน้าที่เราคือไปแล้วก็อธิบาย แค่นั้นเองครับเราก็จะไม่เครียดแล้วจุ๋มปะ เราก็ลดแรงตึงเครียดเราลงไปถึงยังไงก็ได้ขอให้ได้คุย พูดอะไรก็ได้เข้าเรื่องไปจะพูดตรงๆพูดอ้อมๆอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ให้รู้ก่อนว่าถ้าเราเตรียมใจไปอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยผิดหวังใช่ไหมพอสุดท้ายก็บอกไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน เราก็บอกอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าผ่านมาตอนนี้เมื่อไหร่จะแวะมาหานะ โอเคไหม อีกสามวันเราผ่านอีกแล้วก็ไปอีก ไปจนกว่าจะสมัครอะนะครับแต่ให้รู้ก่อนว่า ต้องกล้า บางคนก็จดจดจ้องจ้องจะขายก็ไม่กล้าขาย งานขายไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ อย่าไปดูถูกมัน ทุกวันเนี้ยผู้คนจำนวนมากมายยังมีเงินยังมีงานทำนักบัญชียังมีเวลานั่งทำบัญชีมีใครบางคนเนี่ยนั่งได้คีย์คอมพิวเตอร์สบายๆนั่นเพราะว่ามีใครคนหนึ่งกำลังทำงานขายให้เขาอยู่ใช่ไหม ถ้าไม่มีคนขาย นักบัญชีนักคอมพิวเตอร์จะไม่มีงานทำหรอกครับ ถูกปะล่ะ เพราะเขาจะเอางานเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเงินเดือนให้เขาถ้าไม่มีใครสักคนเป็นคนทำงานขายเพราะเราคืองานที่มีค่านะครับ เพราะงานขายก็ไม่ใช่เลวร้ายอย่าไปกลัว จำง่ายๆครับในกิฟฟารีนเราไม่ได้ขายเอารวย เราขายเอาประสบการณ์ เพราะขายอย่างเดียวมันไม่รวยอยู่แล้วจริงไหม เราเข้าใจกันตรงกันนะแต่เราขายเอาประสบการณ์ครับเราเอาความรู้สึกว่าขายแล้วแบบเนี้ย ขายแล้วได้ความรู้สึกอย่างเงี้ยเวลาวันหนึ่งลูกทีมมาถามเราพี่ถ้าหนูจะขายบ้างหนูจะทำยังไงเราจะตอบว่า ได้เพราะพี่เคยขายมาเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะน้องทำอย่างนี้นะน้องสาธิตสินค้าเนี่ยอย่างนี้นะแต่ถ้าบางคนมาถามเราเนาะพี่หนูอยากจะขายทำยังไงไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยขายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันคงนึกในใจตายแล้วกูสมัครผิดทีมเนอะแบบว่าเนี่ย ถามอะไรก็บอกไม่รู้ไม่รู้เป็นอับดุลอับดุลต้องตอบว่า รู้ถามอะไรตอบได้ อืมนะครับตอบได้นะนี่มาดูกันครับ เนี่ยกล้าคิดกล้าทำ คนจะรวยที่บอกว่าเราต้องกล้าเนี่ยนะใจถึงเนี่ยใจถึงเนี่ยเราใจถึงเรามาทำทุกอย่างครับกล้าคิดกล้าทำนะคนอื่นทำได้เราต้องทำได้กล้าพูดกล้าชวนคนกล้าแนะนำสินค้าทำนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ให้เรารู้ว่า เราต้องการทำทำเพื่ออะไรครับ ประสบการณ์แล้วรู้ไหมประสบการณ์คนที่ไม่สมัครสามคนสี่คนห้าคน รู้ไหมครับว่าผมเองก็เจอ แล้วถ้าเกิดพอถึงคนที่สิบเมื่อไหร่นะคนที่สิบเอ็ดสมัคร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 จะอัตราการสมัครจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นจนท่านจะแปลกใจว่าทำไมสมัครง่ายจังเพราะอะไรรู้ไหม ไม่เชื่อท่านกลับไปถามคนแรกที่ท่านชวนดิทำไมไม่สมัครเพราะผมทำมาแล้วเดือนแรกผมชวนยี่สิบเจ็ดคนที่บอกว่ายี่สิบเจ็ดคนไม่สมัครอ่ะพอผมเข้าประชุมเพิ่มขึ้นฟังแม่ทีมฟังห้องประชุมบ้างกลับไปชวนใหม่ครับคนเก่านะ เดือนที่สองเราเก่งขึ้นเราชวนคนไม่ไม่สมัครมาตั้งเยอะแต่พอเดือนที่สองเราประชุมด้วยเรียนรู้ด้วยอ่านหนังสือด้วยกลับไปชวนคนเดิมคนเดิมสมัครครับ ผมแปลกใจเลยถามเพื่อน ถามจริงนะ ทำไมตอนนั้นไม่สมัคร เพื่อนตอบว่าไงรู้ไหม มึงพูดไม่รู้เรื่องเลย มึงพูดวกไปวนมาแล้วก็มีคำเดียวดีว่ะดีสมัครเลยดีสมัครเลยทำดีไงเออน่าเออน่าดีพูดอยู่อย่างเงี้ยดีสมัครเลยไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็เลยไม่สมัครบางทีเราเวลาเราชวนคนแล้วเขาไม่สมัครเราจะโทษเขาใช่ไหมดีขนาดนี้ไม่สมัครเลย บางคนนึกในใจโง่ชิบหายเลย ไปโทษเขาอีกนะลืมดูตัวเองเลยว่าพูดไม่รู้เรื่อง อยากประสบความสำเร็จดูนะครับข้อนี้สำคัญมากเลย ให้โอกาสตนเอง ที่จะประสบความสำเร็จหน่อย อยากจะประสบความสำเร็จแต่ยังไม่ให้โอกาสตนเองจะประสบความสำเร็จเลยคือเข้าประชุมก็ยังไม่เข้าเลยไม่เรียนรู้ใช่ไหม อย่างวันนี้เราเปิดโอกาสให้ตนเองประสบความสำเร็จเราเข้าประชุมดีใจด้วยครับสำหรับคนที่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับแล้วมีโอกาสได้เข้าประชุมอย่างเงี้ยให้โอกาสตัวเองได้เข้างานสัมมนา มันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างบ้างก็ช่างมันมันต้องมีบ้างถูกไหมตอนไปเที่ยวก็ยังมีค่าใช้จ่ายเลย แล้วตอนเปิดโอกาสให้ตนเองได้เข้ามาทำมาหากินเราคิดว่าเป็นอาชีพมันต้องมีค่าทำมาหากินบ้างมีโอกาสได้ใช้สินค้าอย่างเงี้ย เลือกใช้สินค้าให้เต็มที่ซื้อกล้าซื้อกล้าลงทุนซื้อสินค้าให้ตนเอง ให้ตนเองนะครับให้ตนเองใช้มันต้องกล้าลงทุน ซื้อก็ไม่ซื้อ ประชุมก็ไม่ประชุม สัมมนาก็ไม่เอา แล้วพอเราไปรอบสองเขาก็บอกว่ารู้แล้ว เจอไหม เออรู้แล้วประเภทตรัสรู้ รู้แล้ววันรุ่งขึ้นมันก็ปรินิพพาน ตรัสรู้เสร็จก็ปรินิพพานคือตายคาบ้านไปเลย มีในในอดีตนะครับมีคนเคยพูดขนาดนี้เลยนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย no meeting no success คือถ้าไม่มีการประชุมเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะมัน งานนี้เป็นงานที่ใช้ผู้คนจำนวนเยอะใช่ไหม เราไม่สามารถสอนผู้คนจำนวนเยอะๆได้ในเวลาไปสอนทีละคนทีละคนไม่ได้เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองที่ประสบความสำเร็จนะครับลงมืออย่างเดียว แล้วสุดท้ายก็คือกล้าที่จะลงมือเมื่อเรากล้าคิดตัดสินใจแล้วนะครับก็เหลือแต่กล้าลงมือทำ ในงานเครือข่ายคนประสบความสำเร็จเน้นการลงมือทำ เน้นเลยครับ ทำยังไงก็ได้ให้ ถ้าเกิดท่านยังทำคิดจะยังทำแบบปกตินะทำยังไงก็ได้ให้วันนี้ได้ออกไปเจอผู้คน ข้อแรกเลยครับอย่าอยู่บ้าน อยู่บ้านใครก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง โอเคไหม แต่กลายตกลงกูซื้อบ้านไว้ทำไมวะเนี่ยแล้วห้ามอยู่บ้าน มันตกเย็นนะเขาบอกง่ายที่สุดนะครับทุกเย็นให้ได้อยู่บ้านใครก็ได้สักคนหนึ่ง บ้านลูกทีมบ้านหลานทีมบ้านผู้มุ่งหวังบ้านลูกค้าถูกไหม เพราะที่นั่นคือธุรกิจใช่ไหมครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้เย็นละบ้านขอให้ไม่ได้อยู่จริงเถอะ แต่สำคัญคืออยู่อย่างมีคุณภาพ ไปอยู่บ้านเขาเนี่ยอยู่อย่างมีคุณภาพอยู่เหมือนเราไปเนี่ยยกห้องประชุมเคลื่อนที่ไปเลยจะเอาอะไรอ่ะสาธิตสินค้าได้เลยฉันทำเป็นจะเอาอะไรล่ะพูดแผนการตลาดได้เลยฉันทำเป็น จะเอาอะไรล่ะ motivate ได้เลยฉันทำเป็น จะเอาอะไรล่ะเป็นพิธีกรได้เลยฉันก็เป็นคนเดียวเป็นหมด หรือจะรออ๋อจะให้พูดแผนเลยรอเดี๋ยวเดี๋ยวตามแม่ทีมก่อน โทรไปตื้อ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 ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่เกิดแม่ทีมกำลังประชุมอยู่ล่ะเขาจะมากับเราได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องรออ๋อเธอเธอรออีกเจ็ดวันนะ เดี๋ยวแม่ทีมจะวนมาหา อีกเจ็ดวันคนนี้ไฟมอดไปไปอีกครั้งนึงกลายเป็นคนอื่นไปแล้วใช่ไหมเขาจะตอบว่าสงสัยทำไม่ได้ สงสัยไม่เหมาะกับตัวฉันเคยเจอเปล่าคุณคุณไหม เพราะฉะนั้น เมื่อลูกทีมหรือผู้มุ่งหวังหรือองค์กรมีแววจะสนใจ นั่นคือโอกาสทองเวลาทองใช่ไหม เวลาทองโอกาสทองอย่างนั้นมีไม่นานรู้ไหมมีไม่นานนะครับ ถ้ามันมีแววว่าใช่สนใจ อยากทำต้องเดี๋ยวนั้นครับ